นะคะนะคะประกวด Boy and Girl Thailand ค่ะ ค่ะนะคะ อันนี้น้องหทัยชนกพรหมบุตรนะคะน้องแพรวานี่ก็ชนะเลิศการประกวดหนูน้อยแฟรี่คิด อีกเช่นเดียวกันนะคะโดยเธออยู่ใน รุ่น นะคะ junior นะคะ ค่ะ น้องแพรวาเนี่ยนะคะเข้าสังกัดแล้วเรียบร้อยนะคะอีกไม่นานคงจะได้เห็นเธอนะคะใน เวทีต่างๆต่อไปค่ะ ค่ะเป็นนักเรียนชั้นป หกทับเก้าโครงการ English Program นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะวันก่อนก็ไปแสดงความสามารถโชว์ในด้านของศิลปะของจังหวัดขอนแก่นนะคะ